ไม่ได้ครับมึงต้องอยู่ถึงหกโมงไง
โอ้โห
แล้วคุณพูดเองว่าคุณถึงหกโมงอ่ะ
เดี๋ยวจบตอนนี้จบตอนนี้กูไปแล้วไปอาบน้ำไปเล่นเรนโบว์ซิกดีกว่า
ตอนนี้ก็ไปแล้ว
เข้าใจว่าคุณเบเลต้าเออเออ
อะไรกูก็เล่นในโมงกูรู้ป่ะ
เอ่อ เย้
เอ๊ะหาห้องบอมันเดบสิกันมันเลยวะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไฟฉายสามคนเลยเหรอ
ว่าคืนเล่นโคตรสนุกอะเล่นกับพี่เนี่ย แบบเป็นงานสัตว์อะคือแบบเขาบอกกูทุกอย่างกูต้องทำอะไรกูไม่ต้องทำอะไรแค่กูเดินเขาก็ยังต้องบอกเลยว่ากูต้องเดินไป
เอล
หึควาย
ผมว่าตอนเนี้ย
เด็กหัดเดินไงเด็กหัดเดิน
ผมว่า
แบบคือกูแบบไม่สามารถเดินเองได้เลยเขาแบบต้องเดินตามเขาก็ต้องอย่างนี้เอง
เขาจะมาสอนมึงกด ดับเบิลยู เอ ดี ใช่
โอ้ยเหอะไอ้สัตว์คนบ้า
ก็มึงบอกเขาบอกเขาสอนมึงเดินทุกอย่างอ่ะ
โอ้ยยังไม่พูดเลยกูไม่อยากพูดกับเขาไปเลยไอ้เหี้ยรู้สึกแบบ
เฮ้ยผีออกเลยผีออกเลย
เฉยเลย
เอ้าเมื่อกี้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 เจอห้องแล้วไม่เหรอ
ไม่มีสาระ
ผีออกเมื่อกี้ผีออกผีบอกว่าเจอชุดไฟไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ออกดีกว่า
อ๋อ
ไม่ไหวไม่ไหวพี่บอกไม่ไหว
เอ้ยว่าสั้นเพื่อน
ไปรับอีไปรับอาร์คในอีพิกเกมไป
ไอ้โต้ ไอ้โต้
โอ้ยไอ้เหี้ย
อาร์คไว้แล้ว
ไอ้โต้มึง
คิดว่ากูจะเล่น
อาร์คมา
มึงไม่ทักเพื่อนหน่อยเหรอโต้
หรือไง
อะไรนะ
มึงไม่ทักเพื่อนหน่อยเหรอ
ใคร
เพื่อนมึงรอในดิเพื่อนมึงอยู่ในดิสเนี่ย
ไหนคนไหน
งาน งานชื่อดิงานชื่อดิ งานชื่อดิ
ใครอ่ะ
ไอไอไอท็อปพูดดิ
ฮะ
เออจำเพื่อนตัวเองไม่ได้โต้แพ้ละ
อ๋อ
อ๋อเจ้าใคร <laughs> มึงอย่าเล่นมุกนะว่าอ๋อใครวะ
รู้รู้ไอ้ท็อป
ท็อปไหนไอ
โต๊ะโต๊ะไหนวะ
ไอโต้อะไอโต้อะไอโต้ไอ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 ออยพูดดิกูบอกไม่ถูกอ่ะ ไอไอโต้อะเสรีเสโต้ <laughs> ไอโต้อะมึงจำไม่ได้เหรอท็อป
ตอนตอนตอนกูอยู่มันยังอยู่วะ
อยู่
ไอ้ที่ขายของอยู่เรียบด่วนวะ
ใช่
ใช่ใช่
อ๋อกูเจอกูเคยเจอที่เรียบด่วนอยู่
เอ้ยมันเป็น Arc Editor ไม่ใช่นี่แหละ
เอ้ยรอบนี้ออยห้ามปั่นไฟออยต้องจูโอเคปะ
ก็เหี้ยแหละ
ไอ้เหี้ยกูเอาตาดำมาอีกแล้วกูเอามาทำไมเนี่ย
มันเป็นมันเป็น
<laughs>
Arc Editor มันเป็น Arc Editor ไม่ใช่
กูจะเล่นอ่ะกูไม่ซื้อมาเล่นอยู่เลย
เย่แล้ว
ไอ้เหี้ยลินอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ตามนั้นมาเจรินเว้ย
กูลากกูลากขาไอ้เหี้ยแชมป์กูลากขาไอ้แชมป์
ไอ้สัตว์เอ
เอ้ยไอ้กูไอ้กู้ก็อยู่แถวๆไอ้เชฟ
ย
อ๋อไอ้เชี่ยเอ้ย
<laughs>
ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเอาไอ้ดู
เชี่ยเขาเหลือเทียนสตีน
อะไรวะเนี่ย
กูลาก
ปั่นอยู่บ้านใหญ่
กูลากหมดอะ
กูมาปั่นไฟ
มันอยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
เล่นจะจู
เฟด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 
เฟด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 
เอาไอ้เหี้ยออยแม่
โอ้ย ไอ้เหี้ยมันจะเอากู
เอาหนึ่งพัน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 ไปดิหนึ่งพันฉาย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 หนึ่งพันหนึ่งพัน
กูตีดีใช่ไหมเลย
อะไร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 
เอาแล้วยังก่อนยังก่อนยังก่อน
อะไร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 
ตาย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 
โอ้ยเหี้ยไม้หมดแบบแล้วมั้งนั่นน่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยแม่ไอ้เหี้ยออยลากใส่กูกูไม่อยากจูกูถึงบอกเลย เฮ้ยใครปั่นไฟอยู่วะเฮ้ยไอ้แชมป์ไอ้แชมป์ไอ้แชมป์ลากมาบ้านเล็กแมทเทพอ่ะมีคนปั่นไฟอยู่แชมป์
โอ้ยเหี้ย เป็นกระดุ้งเลย
เฮ้ยอย่า
ตรงไหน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 
ไอ้แชมป์แชมป์ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงกูอะแชมป์เนี่ยตรงเนี้ยลากมา
นี่กูไอ้สัตว์
เออเออตรงนี้แหละถูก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 
รักเพื่อนรักรักพันเลยเพื่อน
ไอ้ท็อปอย่าเราล้มไม้ดิท็อปมันไม่ดีท็อป ท็อป
มาดิยัดแม่มาดิมาดิ
เอาดิ เอาไอ้เหี้ยท็อป
ไอ้เหี้ยกู
เฟดเฟด
กูยังชอบเลยสัตว์
อยากใส่
ไอ้ท็อปกูเชื่อว่ามึงเล่นได้เว้ยฮะเครื่องกูปั่นในบ้านใหญ่ให้
ไม่รู้ว่าใคร
แม่งเฟดแล้วไอ้แชมป์กูลากคืน
เฮ้ย
เอามาคืนด้วย
เอาคืนไปมึงเอาคืนไปมึงเอาคืนไปเลย ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยให้ให้ไม้หายให้ไม้หาย เฮ้ยมีคนเปย์ไม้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 
ไอ้แชมป์บอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เปิดแล้ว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 
มีคนปั่นไฟอยู่ตรงนี้ มีคนปั่นไฟอยู่ตรงนี้
โอ้ โอ้ ยเหี้ยท็อปกุยกุย
เอ้ย ไม่ได้นะครับอย่างนั้นน่ะ อ้าว
อะไรของคุณอะไรของคุณ
โอ้ยตีเหล็กตีเหล็ก
ตีเล็กนะตีเล็กนะอร่อยเฉย
ว้าวกูบอกเลยว้าวฆาตกรตาบอดฆาตกรตาบอด
งงงงพับไม้พับไม้เป็นหนึ่งสเต็ป
กูพับมันเฟดมันเฟดไอ้แชมป์บอกกับพ่อมึงเหรอ
กลัวเพื่อฆ่าเพื่อนเว้ย
เอาเยี่ยมมาแล้วเบอร์
มาดิยัดแม่มาดิมึงเจอตี้กูไปเลยดิตี้นรกตี้นรกกูบอกเลยคนนรกกับตี้เนี่ยแต่กูบอกเลยตี้เนี่ยคนนรก
เนี่ย แล้วเนี่ย
ทำไมสวยแชมป์โอ้ว้าวกูบอกฆาตกรตาว้าวตาว้าวฆาตกรว้าวฆาตกรว้าว
เอาหยุดไป
ว้าว ตามใครตามใครมันเฟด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 บ้ากู เออมันตีไม่โดนมันตีไม่โดนมันตีไม่โดน
ผมแบบไม่เลย
ไอออยปั่นไฟอยู่ปะ
เออ
อ้าว กูเสียมาบ้านฟ้า
แพ้แล้วเนาะ
มันว้าวมันว้าวอีกแล้วมันว้าวมันว้าว
มันว้าวเลยปะ
มันฟันมั่วมันฟันที่อะไรมันฟันไรมึงฟันไรมึงสันไรมึงสันไรน้ำยาล้างจาน
<laughs>
เหี้ย
ไอแชมป์ไปบล็อกทางไอ้ท็อปไม่ต้องให้มันจุกอะ แชมป์แชมป์แชมป์ลองแชมป์
กูห้าเครื่องกูบอกเลยกูห้าเครื่อง
แชมป์แชมป์แชมป์
กูห้า กูห้าเครื่องกูบอกเลยไอ้คอไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยบล็อกกูหาพ่อมึงอ่ะ ถ้าเป็นข้าหน้าต่าง มันจะว้าว เฮ้ยเฮ้ยมันเฟดเฮ้ยไอ้บล็อกกูหาพ่อมึงอ่ะ สวยสวยแชมป์สวยสวยแชมป์สวยสวยแชมป์สวยแชมป์สวยแชมป์สวยสวยแชมป์สวยสวยแชมป์อ๋อจบแล้วไอ้เหี้ยไอ้จบแล้
ว่า ไอ้เหี้ย
ว
ใครไม่ล่าใส่กูวะ
เหี้ย
มาดิเก็ตแม่มาดิเก็ตแม่มาดิเก็ตแม่มาดิมึงเตะ
ไอ้เหี้ยออยแตกไอ้เหี้ยออยแตก กูบอกเลยออยแตก
นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ไอ้ออยแตก
กูอยู่นี่มาดิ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 
ไอ้เหี้ย
โอ้ย จบแล้วทีมแพ้เลยไอ้เหี้ย
มากเลย
ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลยแขวนแล้วช่วยเลย ช่วยเลย
เอ้ย
เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องไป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 
อะไรบอดี้บล็อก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 
เฟดแล้วนะเฟดแล้วนะ
เอากลัวกลัวกู
โคตรปวดเลยเฮีย
เออ ตรงกู ไอ้สัตว์
แชมป์คานลงมาดิ
ไอ้คอพิวดิไอ้หนี
แชมป์คานมาดิกูฉายไม่ได้แชมป์
เหี้ยคืออะไรตัวเหี้ยเลย
ฆาตกรตาวาวฆาตกรว้าวว้าวบอกเลยว้าวว้าวว้าว
เปล่า เอา แชมป์มึงคานลงมาดิแชมป์
ตัวนี้แหละเอาเลย
เอา
ไอ้เหี้ยมันว้าวอะไรไม่หลุดวะ
เฮ้ยเขาจะเดินผ่านไม้ หลุดปะแชมป์หลุดปะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อะไรตีไม่โดนเลย
หลุด
ใช่ใช่ใช่เอ้ยสวย
โอ้ยเหลือว่า
ลาลา ลาลา
มันเป็นแล้วมันเป็นแล้วมันเป็นแล้ว
เออฆาตกรเดิม
เอาแล้ว
ฆาตกรโดนบุรีฆาตกรโดนบุรี
โอ้ตาวาวตาวาวมาดิเก็ตแม่มาดิเก็ตแม่มาดิ
เขาว่าเนี่ยจ้า
มาดิ มาดิ
ฆาตกรโดนบูลลี่ให้เลิกซะเถอะเดี๋ยวเป็น
ไอ้คอไอ้เหี้ย
ให้เลิกซะบูลลี่เดี๋ยวเป็นปอด
อะไรมึงฟันอะไรมึงฟันอะไร มึงแม่งโคตร
ช็อปกูใส่ ช็อป โอ้ยกูแตกกูแตก
มึงแม่ง
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสอง โอ้กูแตกไอ้เจี๊ยท็อปมึงบล็อกกูอ่ะโห อย่าไม่ได้บล็อกเหี้ย ท็อป โอ้จบเลย
อ๋อ แม่งมึงแม่งโคตรต้มไก่เลยว่ะครับไอ้เหี้ยโคตรกะเพราหมูโคตรกะเพราหมูสับเลยไอ้เหี้ย
ต้มไก่คือเหี้ยวะ
ไอ้สัตว์
ต้มไก่เหี้ยไอ้ต้ม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรไส้อั่วเลยไอ้เหี้ย
ไอ้หัวเหี้ยอะไรวะ กูทำไมเป่าอะไร
โอ้ยเหี้ยตกใจใครวิ่งวะ
ไอ้เหี้ยท็อป
เอาเฮ้ย
เร็วๆดิช่วยดิมึงจะย่อง
โอ้ ไอ้เหี้ยโคตรไส้อั่วเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เอาช่วยไอ้สวย
ไม่ได้วะ
มึงไม่ปั่นอะไรสัตว์เครื่องสุดท้ายอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรต้มจืดเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยปั่นก่อนอย่าไม่ต้องช่วยปั่นก่อนอย่าไม่ต้องช่วย
ไอ้แชมป์ไอ้แชมป์มาแชมป์แชมป์เสร็จแล้วแชมป์ ไอ้เหี้ยแชมป์มึงแม่งไอ้เหี้ยโคตรต้มท่อมเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ยแล้วก็นั่งปั่นไฟเย็ดแม่ไอ้สัตว์โอ้ไอ้เหี้ยโคตรโกโก้โอริโอเลยไอ้เหี้ย
อันอันนี้คือมึงหิวใช่ไหมเนี่ย
อืมไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรหอยทอดเลยสัตว์ โอ้ โอ้ยเหี้ยหอยทอดไอ้เหี้ย
อุ้มกูอุ้มกู อุ้มกูสวยท็อปกูมีแผนอยู่ในหัวไงเพื่อนกูถึงทำแบบเนี้ยกูแทงหลังไม่โดน
โอ้ยควายแทงว่าวอีก เอ้ย โคตรส้มจี๊ดเลยเหี้ย เอาเฮ้ย แล้วมึงไม่เอา โอ้แทงหลังแทงหลัง
แทงไม่โดน
แทงหลังนะเมื่อวันละแทงหลังนะเมื่อวันละแทงหลังนะเมื่อวันละ มาดิเก็ตแม่มาดิ มาดิได้หีควายเหี้ยโคตรต้มจืดเลยเหี้ย
เหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย
โคตรซอมอเลยเหี้ย
อะไรนะขอชัดๆ
เอ้ยกูเอ้ยกูลงมาข้างล่างมันไม่รู้มันไม่รู้
อะไรอะไรโคตรสมอสมอนนะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย โคตรหอยหลอดเลยเหี้ย
มึงหิวใช่ไหมเนี่ยไอ้สัส เสร็จแล้ว
เปิดประตูเปิดประตู
อยู่กับกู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 ไอ้สัส
เอา เปิดตัวบ้านเล็กประตูบ้านเล็กประตูบ้านเล็ก
อย่าบ้านเล็กกูอยู่ข้างล่างไอสัตว์กูหิวอยู่ เหี้ยโคตรหอยหลอดเลยสัตว์มึงอยากไข่เจียวหมูสับดิเหี้ย
เปิดประตูบ้านใหญ่นะ
โอเค
ไข่จ้อยอยู่ไหนวะ
โคตรเป่าหื้อเลยเหี้ย
เฮ้ย
เปิดประตูบ้านเล็กอยู่
แม่กูล่วงว่ะ
ไอ้เขาดูไปช่วยแป๊บนึงรอก่อน
โอ้ยหูโนวัน โอ้ my god หาโทเทมหาโทเทมถ้าจะช่วยนะ
ไอ้เขากำลังไปช่วยกำลังไปช่วยเดี๋ยวเปิดประตูเสร็จเดี๋ยวไปช่วยเปิดประตูเสร็จเดี๋ยวไปช่วย
แชมป์ ใช้ เอ้ยเอาเรื่อง เอ้ย
ไอ้คอมกูบล็อกเดี๋ยวกูบล็อกกูบล็อกกูบล็อกคอมกูบล็อก
บล็อกเชี่ยอะไรโดวันบล็อก
คอมกูบล็อกคอมกูจะบล็อกกูจะบล็อก
บล็อกเชี่ยอะไรโดวัน
Okay.
กูจะบล็อกคอมกูกำลังไปกูกำลังไปรอนึงกูกำลังไปบล็อก
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออกูกำลังไปบล็อกเพื่อนแป๊บนึง
กูแตก
เอ้ย
แม่งไอเด็กไอเด็กเหี้ยชอบเฟด
ไอ้คอปกูกูกำลังไปบล็อกคอปกูกำลังไปบล็อก
ฮะกูกำลังไปบล็อก <laughs> โอเคเลยครับโอเคเลย
กูกำลังไปบล็อกกูไม่หนีเพื่อนกูไม่หนีเพื่อนกูไม่หนีเพื่อน
โอเคเลย
เฮ้ยแชมป์กูเราไปไอ้แชมป์กูไปช่วยแชมป์กูไปช่วยแล้วเรื่องกูเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูไปช่วยกูไปช่วย
โมลิ
เฮ้ยเขาไม่ลุกเองเขาไป
อ๋อ
โมลิกู
อ๋อไอ้คอปไอ้คอปเดี๋ยวกูวางโมลีให้เดี๋ยวกูตบดาบมัน
<laughs>
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยออยออกไปเลยออยออกไปเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยฆาตกรแม่งบีบกูกูต้องออกว่ะโทษที บีบกูเหี้ย
ตอนแรก
เมื่อกี้ฆาตกรบีบกู
ก็ไม่ได้เปลี่ยน
ไอ้แชมป์ไอ้แชมป์บ้านเล็กมีประตูบ้านเล็กมีประตูคานไปเรื่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยแชมป์มันไม่รู้แชมป์มันไม่รู้เด้อคานไปเรื่อยคานไปเรื่อย ประตูอยู่ตรงนั้นแชมป์ประตูอยู่ตรงหน้าประตูอยู่ตรงหน้า แชมป์มันกลับมาแล้วแชมป์
เสียงเหี้ยมากเลย เหี้ยมากเลยบอกเลย
แชมป์เอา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 แชมป์ต้องรอดแชมป์ต้องรอดแชมป์คานไปประตูอยู่ข้างหน้าประตูอยู่ข้างหน้า
ควบ
ต้องทันในสัตว์ต้องทัน
เลือด
ต้องทัน
เอ้ยไปไปเดี๋ยวกูดูกล้องให้ไปไปไป
ยุคกองพ่อเมืองไม่ใช่เกมโลไอ้สัส
กล้องผี กล้องผีกล้อง
มาแล้วสัตว์ มันโมลิอะไรวะท็อปโมลิแดงเหรอ
ผีเหลือง
เหลืองก็เหี้ยแล้วมันโมลิกูได้ไงถ้าโมลิเหลือง
เรียก
แชมป์แชมป์รอมัน
เอาเว้ยเอาเว้ยแชมป์แชมป์แชมป์เอาเว้ย
แชมป์แชมป์แชมป์รอมันรอรอ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยคอปกากไอ้เหี้ยคอปตายให้คอปตายคนเดียวไอ้เหี้ยคอปแม่งกากไอ้เหี้ย เห็นแม่แชมป์มึงจำไว้นะกูมึงจำกูไว้ช็อปไม่เคยกูไม่เคยทิ้งเพื่อนแต่เมื่อกี้เมื่อกี้กูโดนบีบไปเฉย
ขอให้แม่งมาเลยข้างหลังกูเลยเหี้ย
เอาว่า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 เฮ้ยเอาว่าเอาว่าเฮ้ยเอาว่าเฮ้ยเฮ้ยแชมป์เอาเว้ยเฮ้ยแชมป์เอาเว้ยแชมป์แชมป์มาหน่อยแชมป์แชมป์มาหน่อยโอ้ยแชมป์มาหน่อยเว้ย
กระต่ายกระเต่า มุนวอล์กมุนวอล์กไปดิมุนวอล์กไปดิ
อ๋อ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 โคตรโก้กูบอกเลยสัตว์เป็นไงล่ะ
หัดเล่นโดย
แม่
ชื่อคุณคุณอยู่นะ
แดงว่ะ
โอ้ได้โมลิกูคนเดียวเองไอ้สัส
เฮียฆาตกรแม่งโคตรของจื้อเลยเฮีย